เห็นด้านหน้าแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูต่อครับยังมีด้านหลังต่ออีก หลายๆมุมหน่อยอ่ะ แม่ถ้าไม่มีด้านข้างเดี๋ยวไม่ครบครับขอด้านข้างต่อนะครับแก้ว ไหนๆก็มาหลายมุมแล้ว แหมไอ้นี่มันสงสัยจะง่วงครับ อาดีเจครับ แหมขอสแกนสักหน่อย จะได้มันๆก่อนจะจบ ยกมันๆหน่อยไอ้ก้าว แหมมันใส่ตามจังหวะเพลงนะครับ เอาละครับน้องๆท่านผู้ชมครับขอเสียงปรบมือให้กับช้างทั้งสามเชือกนะครับ โอ้โหมันจะลุกหรือเปล่าเนี่ย แหมและการแสดงในชุดต่อไปครับ ชุดนี้ครับไฮไลท์เลยครับ ไม่ค่อยอยากจะเล่นเท่าไหร่ ไม่เป็นไรนะน้องก๊อฟเอ้ย ยังเด็กอยู่ไม่เป็นไร การแสดงในชุดนี้ครับเป็นการควบคุมช้างนะครับให้กิ่งแก้วครับทำตามคำสั่งครับเดี๋ยวให้น้องก๊อฟมานอน น้องก๊อฟนอนนิ่งๆนะครับ แหมมันเหมือนเล่นอับดุลเลย ไม่ต้องกลัวครับกิ่งแก้วฝีมือ เอ็งคอยหลบเท้าดีๆครับ เท้าใหญ่เหลือเกินโอ้โห อันดับแรกครับแก้วขอตรวจร่างกายนะครับโอ้โหน้ำลายหยด3หยดปุ๊บปุยหรือเปล่า สแกนก่อนนะครับมันพกมีดมาหรือเปล่าช้างจะกลัวมีดกลัวตะขอครับ มีไหมแก้ว ไม่มี เดี๋ยวท่านผู้ชมมาลุ้นตามไปเลยนะครับ แก้วต้องแม่นเลย เอาละคอยหลบดีๆแล้วกัน ยังจับท่าตัวเองด้วย ก็เป็นการแสดงนะครับน้องๆท่านผู้ชมครับ เขาผ่านการฝึกมานะครับ เอาล่ะ ลุ้นตามไปเลยนะครับ ต้องช้าๆครับ เอาละมันจับท่าตัวเองด้วย เอาละ เดี๋ยวดูต่อ ยังครับอันนี้ยัง ใกล้แล้วครับ ไม่ มันท่านี้นี่เองครับ พอดีกว่า ไอ้ก๊อฟเว้ย โอ้โหแล้วดูท่านผู้ชมโอ้โห อ่ะยังรอดขอเสียงปรบมือให้กับกิ่งแก้วนะครับและน้องก๊อฟคุณสอนรามนะครับ